หัวข้อ MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ กับกัมพูชา ประเด็นสำคัญที่คุณควรทราบ คุณคิดว่ารัฐบาลควรทำประชามติเพื่อยกเลิก MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ หรือไม่ ประเด็นนี้กำลังเป็นที่โต้แย้งอย่างร้อนแรงแต่มีหลายประการที่คุณอาจยังไม่ทราบมาพบกับข้อมูลที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจ แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาด MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ ไม่ใช่เอกสารที่กำหนดเขตแดนแต่เป็นเพียงกรอบในการเจรจาทางด้านการค้าและความร่วมมือระหว่างประเทศการยกเลิก MOU อาจส่งผลต่อการเจรจาในอนาคตแต่ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงเขตแดน ความคิดเห็นที่แตกต่าง มีหลายฝ่ายที่เสนอให้รัฐบาลศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจรวมถึงการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ศึกษาข้อดีและข้อเสีย ซึ่งจะช่วยให้มีข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนก่อนทำประชามติ คำถามที่ท้าทาย หากประชาชนส่วนใหญ่ ยังไม่เข้าใจเนื้อหาของ MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ การทำประชามติจะมีคุณภาพและความน่าเชื่อถืออย่างไร ควรมีการอธิบายและการเผยแพร่ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนทำประชามติหรือไม่ แนวทางแก้ไข รัฐบาลควรจัดทำเอกสารสรุปหรือคัมภีร์ MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายรวมถึงการจัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลและความเห็นเพื่อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและมีข้อมูลเพียงพอ สรุปการตัดสินใจเกี่ยวกับ MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ ควรอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนการทำประชามติควรมีการเตรียมการอย่างละเอียดเพื่อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจได้อย่างมีคุณภาพและมีสติคุณคิดว่าเช่นนั้นหรือไม่มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันเถอะ